أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอัลฮัมดุลิลละห์ ครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการอ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีม บินอับดุลซอมัดนะครับซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นการนำอ่านครับจากหนังสือ กิตาบุตเตาฮีดนะครับซึ่งเขียนโดยเชคดอกเตอร์ซอเลห์ อิบนิเฟาซานอิบนิอับดุลละห์อัลเฟาซานนะครับแปลและเรียบเรียงโดยอาจารย์อับดุลฆอนีบุญมาเลิศนะครับแล้วก็จัดพิมพ์โดย อัลอิสลาสมาคมบางกอกน้อย นะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ไม่มีนะครับส่วนในของต้นรายการนะครับที่บอกว่าจะนำ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมานำเสนอให้กับพี่น้อง นะครับเนื่องด้วยกับว่านะครับเนื้อหาที่จะนำอ่านคืนนี้นี่มันค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างจะมี เนื้อหาเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ ในการนำอ่านบทนี้เนี่ย นะครับ ก็ในส่วนของหะดีษที่ยาวนะครับก็อาจจะนำอ่านเฉพาะแค่เพียงความหมายเท่านั้นนะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะไม่นำอ่านนะครับในส่วนของที่เป็นการอธิบายคำศัพท์นะครับเพื่อที่จะรวบรัดเวลากับให้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับอินชาอัลลอฮ์อาจจะไม่ถึงนะครับ ก็เลยต้อง ขออนุญาตพี่น้องมาณโอกาสนี้นะครับ ครับก่อนที่จะอ่านในบท ของวันนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปดู บทที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ บทที่แล้วที่เรานำอ่านก็คือบทที่ว่าด้วยมีหลักฐานระบุถึงการปกป้องของท่านนบีอัลมุสตอฟา นะครับในหลักการเตาฮีดและปิดกั้นทุกช่องทาง ที่จะเข้าสู่การทำชิริกได้ นะครับแล้วก็ สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของ บาบมาจาอะอันนะบะอฎฮาซิลอุมมะติ ยะบุดุลเอาซาน นะครับ เรื่องมีหลักฐานบอกว่าบางส่วนของประชาชาตินี้จะทำการเคารพสักการะสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำการเคารพสักการะ وقول الله تعالى ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ความหมาย และมีดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเจ้าไม่ได้มองดูบรรดาผู้ที่ได้รับส่วนหนึ่งจากคัมภีร์ดอกหรือ โดยที่พวกเขาศรัทธาต่ออัลยิบตีและอัตตอกูต นะครับ มาดูความเหมาะสมของเรื่องนี้กับกิตาบุตเตาฮีด หลังจากที่ผู้เรียบเรียงได้พูดถึงเรื่องของเตาฮีดและ สิ่งที่ทำลายล้างหรือทำให้หลักเตาฮีดขาดความสมบูรณ์ ด้วยการกระทำอันเป็นการตั้งภาคี เขาก็ได้บอกต่อไปในบทนี้อีกว่าการตั้งภาคีนั้นยังคงมีในประชาชาตินี้บางส่วน โดยมีเจตนาโต้ตอบและคัดค้านกับบรรดาผู้ที่บูชากูบูรที่พวกเขาทำชิริกกันอยู่ และพูดกันว่าชิริกนั้นไม่อยู่ในประชาชาติของมุฮัมมัดโดยที่พวกเขากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ความหมายของอายะห์โดยสรุปนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสแก่นบีของพระองค์นะครับในเรื่องที่ประหลาดและไม่เป็นที่ยอมรับว่าเจ้าไม่ดูหรือที่พวกยิวและพวกคริสต์ ที่พวกเขาได้รับส่วนหนึ่งของคัมภีร์ซึ่งมีอยู่ในนั้นเป็นการบอกแยกสัจธรรมออกจากสิ่งเป็นเท็จ แต่แล้วพวกเขาก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่กับสิ่งเท็จ อันได้แก่การบูชาเทวรูปหมอดูนักไสยศาสตร์และเชื่อฟังชัยฏอนในเรื่องดังกล่าวนั้นอยู่ มาดูความเหมาะสมของอายะนี้กับเนื้อเรื่องนะครับ เมื่อบรรดาผู้ที่รับคัมภีร์มาแล้วยังคงหลงเชื่ออยู่กับสิ่งจอมปลอม ประชาชาตินี้ก็เช่นเดียวกันพวกเขาได้รับคัมภีร์อัลกุรอาน แต่พวกเขาก็ยังไม่เลิกที่จะเชื่อฟังตามที่พวกตามพวกที่จอมปลอมทำตนเป็นผู้วิเศษ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าจะต้องมีในประชาชาติที่ทำตามแบบอย่างทั้งยิวและคริสต์ แม้ว่าจะโกรธแค้นและทราบดีว่าพวกเหล่านั้นอยู่ในหนทางที่ไม่ถูกต้อง อยู่ในหนทางที่ไม่เที่ยงตรงเป็นเท็จก็ตาม มาดูสิ่งที่รับจากหะดีษ มาดูสิ่งที่รับจากอายะห์นี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง มีในหมู่ประชาชาตินี้ที่ยังคงทำการเคารพ บรรดาพระเจ้าจอมปลอมเช่นเดียวกับยิวและคริสต์ สอง ความเชื่อมั่นต่อชัยฏอนและเจ้าจอมปลอมในที่นี้หมายความว่าทำเหมือนพวกนั้นทั้งที่รู้ดี และไม่ชอบพวกเขาและรู้ว่าไม่ถูกต้อง ข้อที่สาม การปฏิเสธและเลิกราความเชื่อตามเจ้าจอมปลอมนั้น ในที่นี้หมายความว่าทำเหมือนพวกนั้นทั้งที่รู้ดีและไม่ชอบพวกเขาและรู้ว่าไม่ถูกต้อง ข้อที่สาม การปฏิเสธและเลิก การปฏิเสธและเลิกราความเชื่อตามเจ้าจอมปลอมนั้น เป็นเรื่องวาญิบในทุกคัมภีร์แห่งฟากฟ้า ข้อที่สี่ จำเป็นต้องกระทำตามความรู้ที่ถูกต้อง และใครที่ไม่ได้ทำตามที่รู้ก็มีส่วนเหมือนยิวและคริสต์ ข้อที่ห้าและมีคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่า กุลฮันอุนับบิอุกุมบิชัรริมมินซาลิกะมาซูบะตันอินดัลลอฮ์ มันละอะนะฮุลลอฮุวะฆอฎิบะอะลัยฮิวะญะอะลามินฮุมุลกิรอดะตะวัลคอนาซีรวะอะบะดัตตอฆูต ความหมาย จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าจะให้ฉันบอกแก่พวกท่านเอาไหม ถึงการตอบแทนที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นณที่อัลลอฮ์ คือผู้ที่อัลลอฮ์ได้ทรงสาปแช่งเขาและกริ้วโกรธเขา และให้ส่วนหนึ่งในพวกเขาเป็นลิงและเป็นสุกรและเป็นผู้สักการะชัยฏอน จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะที่หกสิบ ความหมายโดยสรุปของอายะห์ อัลลอฮฺได้ทรงบอกแก่นบีของพระองค์ว่าเจ้าจงบอกแก่พวกเขาเหล่านั้นที่พวกเขายึดเอาเรื่องศาสนาเป็นการล้อเล่นในหมู่อะห์ลิลกิตาบ จงพูดกับพวกเขาว่าฉันบอกให้พวกท่านทราบถึงผู้ที่ได้รับการตอบแทนที่ชั่วร้ายในวันกิยามะห์ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือพวกที่มีลักษณะเลวร้ายต่างๆคือพวกที่ถูกขับไล่ออกไกลพ้นจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และต้องอยู่ในความกริ้วของพระองค์ตลอดกาล และคนที่ถูกสาปแช่งให้รูปร่างเป็นที่ประจักษ์เป็นลิงเป็นหมู เนื่องจากที่เขาได้เชื่อฟังชัยฏอนและละทิ้งคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลักษณะเช่นนี้มีอยู่ในหมู่พวกเขาที่เป็นที่เป็นอะห์ลุลกิตาบ และคนที่เลียนแบบตามพวกเขาด้วย มิใช่พวกเรา ความเหมาะสมของอายะนี้กับเนื้อเรื่อง ในเมื่อกลุ่มอะห์ลุลกิตาบยังมีผู้เคารพเชื่อฟังเจ้าจอมปลอมนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันที่จะเกิดขึ้นในประชาชาตินี้ สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ สิ่งที่ได้รับจากอายะห์ ข้อที่หนึ่งเกิดชิริกขึ้นแล้วในประชาชาตินี้ดังเช่นที่เกิดแก่ยิวและคริสต์ ในการเชื่อฟังเคารพในเจ้าจอมปลอม ข้อที่สอง การโต้เถียงของกลุ่มคนชั่ว และการบอกแจ้งความผิดของพวกเขาที่พวกเขากล่าวหาผู้บริสุทธิ์อย่างเป็นเท็จ โดยที่เรื่องนั้นมิได้มีอยู่ในหมู่พวกเขาเลย ข้อที่สาม ผลตอบแทนนั้นขึ้นอยู่กับผลงานและการกระทำอย่างไรย่อมได้ผลอย่างนั้น ข้อที่สี่ บอกลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์ทรงโกรธและสาปแช่งบรรดาผู้ทำผิด ข้อที่ห้า การเชื่อฟังชัยฏอนนั้นเป็นต้นเหตุของการทำชิริก วะกอลิลลาฮิตะอาลากอลัลลซีนะฆอละบูอะลาอัมริฮิมละนัตตะคิซันนะอะลัยฮิมมัสยิดา ความหมาย ดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความว่า ฝ่ายบรรดาผู้มีเสียงข้างมากในเรื่องของพวกเขากล่าวว่าแน่นอนเราจะสร้างมัสยิดที่ปากถ้ำให้แก่พวกเขา ความหมายของอายะห์โดยสรุป อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบอกถึงพวกที่ไม่ยับยั้งชั่งใจในการทำเกินเลยเกี่ยวกับพวกชาวถ้ำ ด้วยการประณามพวกเขาที่บอกว่า พวกเราจะจะตั้งเป็นที่ทำละหมาดรอบๆบริเวณนั้น และเป็นที่รวมชุมนุมของผู้คนแล้วขอบารอกะห์จากพวกเขา ความเหมาะสมของเรื่องนี้กับกิตาบุตเตาฮีด อายะนี้เป็นหลักฐานว่าประชาชาตินี้มีมีผู้ที่ก่อตั้งมัสยิดบนกูบูรเช่นเดียวกับที่ชนรุ่นก่อนพวกเขาได้กระทำ สิ่งที่รับจากอายะข้อที่หนึ่งห้ามก่อสร้างมัสยิดบนกูบูร การเตือนเรื่องดังกล่าวเพราะจะนำไปสู่การทำชิริก ข้อที่สอง ในประชาชาตินี้ยังมีผู้ที่ก่อตั้งมัสยิดบนกูบูร เช่นเดียวกับที่ชนรุ่นก่อนกระทำกัน ข้อที่สามเตือนให้ระวังการทำเกินเลยศาสนาเกี่ยวกับคนซอเลห์ ข้อที่สี่ การก่อตั้งมัสยิดบนกูบูรเป็นส่วนหนึ่งของการทำเกินเลยศาสนาในเรื่องของคนซอเลห์ حديث عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القزة بالقزة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه قال يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن أخرجاه ความหมาย นะครับรายงานของอบีซะอีดอัลคุดรีว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แน่นอนพวกท่านยังทำตามแบบอย่างของชนก่อนพวกเจ้าทุกเส้นขน จนกระทั่งว่าถ้าพวกเขาเข้าโพรงแย้ พวกท่านก็จะเข้าตามด้วย พวกเขาถามว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ พวกยิวและพวกคริสต์ใช่หรือไม่ ท่านตอบว่า จะมีใครอีกเล่า บันทึกโดย บุคอรีและมุสลิม มาขอดูความหมายของหะดีษนี้โดยสรุป ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าในสิ่งที่มีความหมายห้ามคำห้ามอยู่ในคำพูดนั้นว่า ประชาชาติของท่านนั้นจะไม่ละทิ้งในสิ่งที่ยิวและคริสต์เคยทำนอกจากพวกเขาจะต้องกระทำตามไม่งดเว้นแม้แต่สิ่งเดียวที่เป็นเรื่องไร้สาระ และการรายงานนี้ย้ำหลายครั้งเช่นอักษรลามกอซัมอักษรนูนตอกีด ตลอดจนการบอกลักษณะการเลียนแบบพวกเขาว่าเหมือนกับการเอนเอียงตามกันของเส้นขนที่ปลายหางลูกธนู แล้วเปรียบเทียบอีกอย่างละเอียดถึงการเลียนแบบถึงขั้นที่ว่าถ้าพวกนั้นทำอันใดอย่างไร้สาระและประหลาดประหลาดก็ยังจะมีคนในประชาชาตินี้ทำตามพวกเขา นะครับ มาดูความเหมาะสมของหะดีษบทนี้ต่อเนื้อเรื่อง ในหะดีษบทนี้เป็นหลักฐานหนึ่งว่าประชาชาตินี้ตกอยู่ในการทำชิริกอยู่เนื่องจากมีการทำตามยิวและคริสต์ก่อนจากนั้น สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ ข้อที่หนึ่ง การเกิดชิริกขึ้นในประชาชาตินี้เนื่องจากการเลียนแบบตามคนรุ่นก่อน ข้อที่สอง สัญญาณหนึ่งของการเป็นนบีโดยที่ท่านบอกล่วงหน้าก่อนเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นและเรื่องดังกล่าวก็เกิดขึ้นจริงตามที่ท่านบอกไว้ ข้อที่สามเตือนให้ระวังการทำพวก การทำตามพวกกุฟฟาร์ ข้อที่สี่ การเตือนให้ระวังตัวพ้นจากสิ่งที่พวกกุฟฟาร์ทำกันในเรื่องของชิริกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามไว้ นะครับ หะดีษของท่านนบี ขออนุญาตนำอ่านในส่วนของความหมายภาษาไทยเลยนะครับความหมาย และมีบันทึกของมุสลิมจากรายงานของซาบานรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์ได้รวมย่อเอาแผ่นดินทั้งหมดมาตรงฉัน แล้วฉันก็ได้มองเห็นตั้งแต่ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของแผ่นดินนั้น และแน่นอนประชาชาติของฉันที่จะได้ครอบครองอำนาจของแผ่นดินที่ฉันได้เห็นอยู่นั้นทั้งหมด และฉันได้ครอบแล้วฉันจะได้ครองสองขุมทรัพย์ทั้งแดงและขาว และฉันได้ขอต่อพระเจ้าของฉันให้แก่ประชาชาติของฉันว่า ขอพระองค์อย่าได้ทรงให้พวกเขาพินาศด้วยกับความแห้งแล้ง และอย่าให้ได้ศัตรูอื่นมายึดครองแล้วย่ำยีพวกเขา แม้ว่าพวกศัตรูจะรวมตัวกัน อย่างมากมายทุกทิศก็ตาม จนกว่าว่าเมื่อใดที่พวกเขากันเองจะบ่อนทำลายซึ่งกันและกันและยึดครองซึ่งกันและกัน และมีรายงานของอัลบุรกอนีในหนังสือซอฮีฮ์ของเขาเพิ่มไปอีกว่า และที่ฉันกลัวในหมู่ประชาชาติของฉันนั้นคือผู้นำที่ นำหลงทางทั้งหลาย เมื่อเกิดการสู้รบกันแล้ว ก็ไม่ยอมเลิกรากันจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ และวันกิยามะห์ยังมาไม่ถึงจนกว่าทั้งหมู่บ้านหนึ่งของประชาชาตินี้จะต้องตามแบบพวกมุชริกีนถึงขั้น พวกหนึ่งของประชาชาติของฉันไปเคารพบูชาบรรดาพระเจ้าจอมปลอม และแท้จริงในหมู่ประชาชาติของฉันจะมีจอมโกหกสามสิบกว่าคน แต่ละคนก็ตั้งตัวเป็นนบีทั้งทั้งที่ฉันเป็นนบีสุดท้ายไม่มีนบีอีกแล้วหลังจากฉันและยังคงมีประชาชาติของฉันกลุ่มหนึ่งที่ยังคงดำรงอยู่บนสัจธรรม ผู้ที่เย้ยหยันหรือขัดแย้งพวกเขาก็ไม่เป็นอุปสรรคแก่พวกเขาจนกระทั่งถึงวันสิ้นโลกจะมาถึง มาดูประวัติของบุคคลนิดนึงครับท่านซอบานนะครับประวัติของซอบานคือผู้ที่คอยรับใช้ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อยู่ประจำกับท่านและหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองชามและเสียชีวิตที่เมืองฮิมส์ ปีฮิจเราะห์ศักราชที่ห้าสิบสี่ มาดูความหมายของฮะดิษโดยสรุป ฮะดิษบทนี้รวมเรื่องที่สำคัญไว้หลายเรื่อง เป็นการบอกเล่าความจริงที่ท่านผู้พูดจริง เชื่อถือได้ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ย่อรวมแผ่นดินให้ท่านได้แลเห็นส่วนที่ประชาชาติของท่านจะได้ครอบครอง ตั้งแต่ทิศตะวันออกสุดจนจรดทิศตะวันตก เป็นการเล่าตามที่ได้พบสิ่งที่ถูกบอกนั้นเป็นความจริง คือประชาชาติของท่านได้มีอำนาจการปกครองอย่างกว้างขวางจากทิศตะวันออกไกลสุดจรดทิศตะวันตกสุดของแผ่นดิน และยังได้บอกอีกว่าท่านนั้นจะถูกให้ได้รับสองขุมทรัพย์และก็เป็นความจริงเช่นนั้นตามที่บอก คือที่ประชาชาติของท่านได้ยึดครองอำนาจของเจ้าเมืองทั้งสองทั้งกิสรอกอยซอร พร้อมทั้งขุมทรัพย์ทั้งสองแหล่งที่เต็มไปด้วยทองคำและเงินตลอดจนเครื่องเพชร และท่านได้บอกว่าท่านขอต่อพระเจ้าให้แก่ประชาชาติของท่านว่าขอพระองค์อย่าได้ทรงปล่อยให้พวกเขาล่มจมด้วยกับความแห้งแล้งและอย่าได้ปล่อยให้ศัตรูเข้ายึดครองพวกเขา ขับไล่พวกเขาออกจากแผ่นดินและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ประทานให้ตามที่ขอในประเด็นแรก และให้ตามที่ขอในประเด็นที่สองถ้าพวกประชาชาติเหล่านั้นยังคงอยู่ร่วมกันโดยไม่ขัดแย้งไม่แตกแยกกัน ไม่ช่วงชิงอำนาจกันในหมู่เดียวกันเอง แต่ถ้าความขัดแย้งดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อใดแล้ว เมื่อนั้นฝ่ายศัตรูก็จะเข้ามายึดครองได้ทันที และเป็นความจริงที่ความขัดแย้งแตกแยกได้เกิดขึ้นแล้วในประชาชาตินี้ และท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชาติของท่านถึงอันตรายของผู้รู้ที่หลงทาง เพราะจะทำให้ผู้คนทั้งหลายตามพวกเขาอย่างหลงทาง และยังบอกอีกว่าเมื่อเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายและการสู้รบฆ่าฟันกันขึ้น แล้วก็จบลง หากจะคงเป็นเช่นนั้นอยู่เรื่อยไปจนถึงวันกิยามะห์ แล้วก็เกิดขึ้นเช่นนั้นจริงซึ่งนับตั้งแต่เกิดฟิตนะห์เรื่องสังหารท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุแล้ว ก็เกิดความวุ่นวายไม่จบจนกระทั่งทุกวันนี้ และยังได้บอกอีกว่าประชาชาติของท่านบางส่วนจะติดตามพวกมุชริกทั้งทางด้านบ้านเรือนและเรื่องศาสนา และจะมีกลุ่มจากประชาชาตินั้นไปสู่การทำชิริก ก็เป็นความจริงเกิดขึ้นมาแล้ว โดยมีการเคารพบูชากุบูร หรือต้นไม้ ตลอดจนเห็นรูปปั้นต่างๆและได้บอกอีกว่า จะมีผู้มาอ้างตนเป็นนบี ซึ่งใครก็ตามที่มาอ้างตัวเป็นนบี บุคคลผู้นั้นโกหก การเป็นนบีนั้นได้หมดลงแล้วด้วยกับการแต่งตั้งท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้บอกข่าวดีอีกว่ายังมีกลุ่มหนึ่งจากประชาชาตินี้ที่ยังคงอยู่บนแนวทางของอิสลามที่ถูกต้อง แม้จะมีภัยอันตรายอย่างมากมายเกิดขึ้นแก่พวกเขา โดยที่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป็นชนกลุ่มน้อย ความไม่ประสงค์ดีของศัตรูก็ไม่สามารถทำอันตรายหรือระคายเคืองพวกเขา มาดูความเหมาะสมของหะดีษบทนี้ต่อเนื้อเรื่อง ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้ทราบว่า มีหลายกลุ่มจากประชาชาติของท่าน จะทำการเคารพบูชาพระเจ้าจอมปลอม ดังนั้นจึงเป็นการตอบโต้ไปในตัวแก่ผู้ที่บอกว่าประชาชาตินี้ไม่มีชิริก สิ่งที่ได้จากหะดีษ หนึ่งประชาชาตินี้ยังมีการทำชิริกอยู่และตอบโต้กลับสำหรับผู้ที่บอกว่าปลอดชิริก สอง สัญญาณหนึ่งของการเป็นนบีของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการที่ท่านได้เล่าเรื่องราวแล้วเกิดขึ้นตรงตามที่บอกนั้น ข้อที่สาม ความเมตตาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างสมบูรณ์แบบที่มีต่อประชาชาติของท่าน โดยที่ท่านได้วอนขอต่อพระเจ้าให้ประทานสิ่งที่ดีให้ และที่สำคัญคือหลักเตาฮีด และได้แจ้งความน่ากลัวในประชาชาติถึงอันตรายที่ยิ่งใหญ่คือการทำชิริก ข้อที่สี่เตือนประชาชาติของท่านในเรื่องการแตกแยกกัน และจะมีผู้เรียกร้องให้หลงทาง ข้อที่ห้า นบีคนสุดท้ายด้วยการเป็นนบีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้อที่หกการแจ้งข่าวดีว่าความจริงในทางอิสลามที่ถูกต้องยังคงอยู่ทั้งหมดครบถ้วน พร้อมทั้งยังมีกลุ่มหนึ่งปฏิบัติตามอยู่ด้วย ถ้ามีผู้ขัดขวางหรือเย้ยหยันพวกเขาก็จะไม่ระคายเคืองต่อพวกเขา นะครับสำหรับเนื้อหาของ บทนี้ก็จบลงนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับในบทที่ว่าด้วยมีหลักฐานบอกว่าบางส่วนของประชาชาตินี้จะทำการเคารพสักการะสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็ สำหรับรายการของอาจารย์อับดุลกอดิรนะครับหลังจากนี้ก็ขอพี่น้องนั้น ติดตามรับชมและ รับฟังกันต่อได้นะครับหลังจากนี้ครับก็ สำหรับรายการของกับผมก็ขอกล่าว จบกับคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวะนีรยะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์